ปฐมนิพพาน สัปปายะ ปฏิปทาสูตร ว่าด้วยปฏิปทาอันเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานสูตรที่หนึ่ง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาอันเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพาน แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาอันเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพาน นั้นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเห็นซึ่งจักษุ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งจักษุวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งจักษุสัมผัส ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งเวทนา อันเป็นสุขเป็นทุกข์ หรืออทุกขมสุขอันเกิดขึ้นจากจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งโสตะ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งสัททะ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งโสตวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งโสต สัมผัสว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรืออทุกขมสุข อันเกิดขึ้นจากโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งฆานะ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งคันธะ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งฆานะวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งฆานสัมผัส ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรืออทุกขมสุข อันเกิดขึ้นจากฆานสัมผัสเป็นปัจจัยว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นชิวหาว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งรสะ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งชิวหาวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งชิวหาสัมผัส ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่ง เวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์ หรืออทุกขมสุข อันเกิดขึ้นจากชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งกายะว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งโผฏฐัพพะ ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งกายวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งกายสัมผัส ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งเวทนา อันเป็นสุขเป็นทุกข์ หรืออทุกขมสุข อันเกิดขึ้นจากกายสัมผัสเป็นปัจจัย ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งมโน ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งมโนวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งมโนสัมผัส ว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์ หรืออทุกขมสุข อันเกิดขึ้นจากมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ว่าไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย นี้แล ปฏิปทาอันเป็นที่สบาย แก่การบรรลุนิพพานนั้น เอวัง สำหรับบรรพชิตขอโอกาสขยายนิดนึง สำหรับบรรพชิตเพื่อนบรรพชิตทั้งหลายก็คงจะเข้าใจว่าสลายตนะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็มาจากพระสูตรที่ พระพุทธเจ้าแสดงไว้เกี่ยวกับเรื่องอายตนะสลายตนะ สลายตนะนี้ก็ โยมอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวหลวงแม่ขอโอกาสขยายความ สลายตนะนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าก็คืออายตนะภายในและภายนอก ประจวบกันเรียกว่า สลายตนะ อายตนะภายในก็คือภายในกายของเรามีอยู่หกอย่าง คือเมื่อกี้ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ นี่คืออายตนะภายใน ส่วนอายตนะภายนอกคือสิ่งที่อายตนะภายในกระทบแล้ว กระทบได้ ก็คือ รูปคือสิ่งที่ตาเห็นได้ เสียง รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสทางกายและธรรมารมณ์ทางใจ เหล่านี้เมื่อกระทบกันแล้วก็จะเกิด วิญญาณธาตุที่เรียกว่าธาตุรู้สภาพรู้ในแต่ละอายตนะนั้น เมื่อกระทบสัมผัสแล้วเนี่ยอย่างแต่ละชนิดก็ถ้าจะพูดแต่ละชนิดไป จักษุเมื่อกี้ที่หลวงแม่ ท่องจากพระสูตรมานี่นะจักษุ ญาติโยมก็บางคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าบางคนก็คงได้ยินบ้างแล้วนะ เพราะว่าที่นี่พระอาจารย์ท่านก็แสดงไว้บ่อยๆจักษุแปลว่า ตาเห็นไหมนะ ตานี่มันจะคืออายตนะภายใน กระทบกับอายตนะภายนอกที่คู่กับตาคือสิ่งที่ตาเห็นได้ก็คือรูปทั้งหลายนะ เราเวลาเรามองเห็นเราก็มองเห็นในสิ่งที่เห็นได้ รูปทั้งหลายนี้เมื่อกระทบกับตาแล้ว ก็จะเกิดธาตุรู้สภาพรู้ที่เรียกว่าวิญญาณธาตุเป็นกิริยารู้จึงเรียกว่า จักษุวิญญาณ วิญญาณที่เกิดขึ้นจากตากระทบกับรูป วิญญาณตัวนี้มีลักษณะธาตุรู้ที่เป็นความรู้แจ้งทางตา เมื่อสองอย่างกระทบกันเกิดการรู้แจ้งจึงเรียกว่าผัสสะ พระเจ้าเรียกว่าผัสสะสามอย่างประจวบกันแล้วเรียกว่าผัสสะ สองอย่างกระทบกันจึงเกิดธาตุรู้หรือความรู้แจ้งขึ้นมาสามอย่างรวมกันเป็นสัมผัส เป็นผัสสะนั่นเองนะ ทีนี้เมื่อมีผัสสะแล้วก็มีเวทนาตามกฎปฏิจจสมุปบาท แต่ละอายตนะทั้งทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกัน ทางตานี้เมื่อกี้หลวงแม่บอกไว้ว่านะอธิบายว่าจักษุแปลว่าตา คู่กับรูปหรือเรียกว่ารูปะก็ได้ วิญญาณแปลว่าธาตุรู้สภาพรู้ ผัสสะแปลว่าสามอย่างกระทบกัน ทีนี้เมื่อสามอย่างกระทบกันแล้วก็เกิดเวทนาแปลว่าความรู้สึก ความรู้สึกทางใจเป็นสุขบ้างคือพอใจบ้างเป็นทุกข์บ้างคือไม่ชอบใจบ้าง หรืออทุกขมสุขคือความไม่สุขไม่ทุกข์คือเฉยๆนี่ นะอันนี้เราจะสังเกตได้กันทุกคน ก็ทางหูหูนี่โสตะ โสตะแปลว่าหู หูกระทบกับอะไร กระทบกับเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะ กระทบกับเสียงแล้วจะยังไม่ได้ยินหรอกแต่จะเกิดวิญญาณธาตุทางหูที่เรียกว่า โสตวิญญาณจึงมีการรู้แจ้งทางหู นะ เมื่อจึงได้มีการรู้สึกได้ยินขึ้นมา ส่วนได้ยินเป็นอะไรนี่คือเลยไปอีกแล้วนะได้ยินก่อน อาการธาตุรู้สภาพรู้คือวิญญาณธาตุเกิดขึ้นแล้วจึงรู้แจ้งทางหู จึงมีการได้ยินเรียกว่าได้ยิน เมื่อได้ยินแล้ว ก็คือการผัสสะแล้วเนี่ย ก็จะเกิดเวทนาที่เรียกว่าสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างทางการได้ยินเมื่อได้ยินก็จะมีพอใจบ้างไม่พอใจบ้างหรือเฉยๆบ้าง เหล่านี้นะ ทุกสิ่งไม่เที่ยงหมดเลยนะ ตาหูจมูกจมูกนี้พระพุทธเจ้าใช้ศัพท์ว่าคานะ คานะแปลว่า จมูก จมูกคู่กับอะไรคู่กับกลิ่น จมูกจะได้ยินก็ไม่ได้ จมูกเป็นใหญ่ในการ รับเสียงรับกลิ่นนะรับกลิ่น กลิ่นนี้พระพุทธเจ้าใช้คำว่าคันธะ ภาษาบาลีคันธะแปลว่ากลิ่น กลิ่นกระทบจมูกนะสองอย่างกระทบกันเกิดวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้ทางจมูกที่เรียกว่า ฆานะวิญญาณ ก็คือธาตุความรู้แจ้งในทางจมูก ว่าเราได้กลิ่นแล้วมันจะรู้แจ้งว่าเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น พอกระทบแล้วสามอย่างรวมกันเรียกว่าผัสสะ ทางจมูก ว่ามีผัสสะพระพุทธเจ้าบอกว่า ผัสสะเกิดขึ้นแล้วย่อมคิดย่อมรู้สึกย่อมจำได้หมายรู้ สามอย่างนี้รวมกันแล้วก็มักจะมีพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆหรือเรียกว่าเวทนานั่นเอง มีผัสสะแล้วจึงมีเวทนาทางจมูก ทั้งหมดนี้เป็นไม่เที่ยงหมดเลย ตัวต่อไปก็คือ ลิ้นพระพุทธเจ้าใช้คำว่าชิวหาชิวหาแปลว่าลิ้นนะ ลิ้น ประสาทที่ลิ้นน่ะ ลิ้นกระทบกับอะไร กับเสียงก็ไม่ได้ต้องกระทบกับรสชาติทั้งหลายเค็มหวานเปรี้ยวมันนะก็รสจืดรสเผ็ดอะไรทั้งหลายเหล่านี้ แต่ว่ามันกระทบแล้วถ้าหากว่าไม่มีธาตุรู้สภาพรู้ทางลิ้นก็จะไม่รู้แจ้งว่าเป็นรสชาติอะไร นะ เพราะฉะนั้นเมื่อสองอย่างกระทบกันลิ้นกระทบกับรสแล้วจึงเกิดการรู้แจ้งที่เรียกว่า ชิวหาวิญญาณ คือธาตุรู้สภาพรู้ในการกระทบทางลิ้นนั้น เมื่อกระทบแล้วต้องเรียกว่าเป็นผัสสะทางลิ้น เมื่อเกิดผัสสะแล้วก็จะมีความรู้สึกพอใจไม่พอใจนั่นเองเรียกว่าสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างคือไม่สุขไม่ทุกข์ นี่ทางลิ้น ต่อไปก็เป็นกายะ อายตนะตัวต่อไปคือกายะคือกายนั่นเอง กายของเรานี่กระทบอะไรได้บ้าง เย็นบ้างร้อนบ้างใช่ไหมแข็งบ้างอ่อนบ้าง นั่นเอง กายกายะแปลว่ากายกระทบกับ ที่เรียกว่าผัสสะทางกายภาษาบาลีพระพุทธเจ้าใช้คำว่าโผฏฐัพพะ สองอย่างกระทบกันจึงเกิดกายวิญญาณคือธาตุรู้สภาพที่รู้แจ้งทางกายจึงเรียกว่ากายวิญญาณ เมื่อกระทบแล้วสามอย่างกระทบแล้วจึงเรียกว่ากายสัมผัส กายสัมผัสเหล่านี้เมื่อสัมผัสแล้วว่ามีผัสสะแล้ว ก็จะเกิดเวทนาบางทีเราก็เฉยๆก็มีจึงเรียกว่าสุขบ้างทุกข์บ้างอทุกขมสุขบ้างคือไม่สุขไม่ทุกข์ นี่เป็นเวทนาทางใจ ทั้งหมดนี้ไม่เที่ยงหมดเลยนะ แล้วต่อไปก็คือมโนแปลว่าใจ ใจของเราจะกระทบอะไรกระทบความนึกคิดอยู่เรื่อยเลยเรียกว่าธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ตัวนี้ถ้าแยกเป็นในขันธ์ทั้งห้าคือเวทนาสัญญาและสังขาร มันมีความปรุงแต่งทางใจ ปรุงแต่งเป็นพอใจไม่พอใจเป็นอดีตอนาคต หรือปัจจุบันวางแผนอะไรทั้งหลายแหละเหล่านี้คือธรรมารมณ์ที่กระทบกับใจ จึงเกิดการรู้แจ้งว่าเรารู้ว่าเราคิดอะไรมีคิดอะไรคิดดีคิดไม่ดีกุศลอกุศลทั้งหลาย จึงเรียกว่ามโนวิญญาณ ธาตุรู้แจ้งทางใจ รวมกันแล้วจึงเรียกว่า มโนสัมผัสคือสัมผัสทางใจ เมื่อสัมผัสแล้วก็จะเกิดเวทนาตามกฎปฏิจจสมุปบาทเลย เวทนาทางใจก็จะมีสามอย่าง ในเรื่องนี้มีสามอย่างก็คือพอใจบ้างไม่พอใจบ้างหรือเฉยๆบ้างเรียกอทุกขมสุข พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ ทั้งหมดนี้นะพระพุทธเจ้าเป็นปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติที่เป็นไปอย่างสบายถ้าเราได้มีการสังเกตไว้เรื่อยๆว่าไม่เที่ยงแปรผัน ลองโยมลองสังเกตตัวเองตั้งแต่เช้ามาความคิดเปลี่ยนไปแล้วเท่าไหร่ ตาเราเห็นมาแล้วกี่อย่าง เห็นแล้วก็เปลี่ยนไป หมดไปเดี๋ยวจะกลายมาเป็นรู้แจ้งทางได้ยินบ้าง รู้แจ้งทางตาละเห็นสิ่งนี้แต่ไม่คิดก็มีคิดก็มีแต่รู้สึกพอใจไม่พอใจก็มี แล้วก็มีอย่างอื่นเข้ามาแทรกมีได้ยินบ้างมีคิดมีขณะกินข้าวเราก็จะรู้รสด้วยใช่ไหมรู้เสียงด้วยรู้ความคิดตัวเองด้วย รู้กระทบทางลิ้นบ้างกระทบทางจมูกบ้างทั้งหมดนี้ เปลี่ยนแปลงแปรผันไม่เที่ยงทั้งนั้นเลย คำว่าไม่เที่ยงก็คือไม่แน่นอนไม่ได้ตั้งอยู่เหมือนเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยๆโยมลองสังเกตดูขณะนี้การได้ยินทางหูของโยมก็เหมือนกัน แต่ละคำแต่ละคำเปลี่ยนไปหมดไป เป็นอนิจจังไปหมดไป ได้ยินแล้วก็คิด ผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมรู้สึกย่อมจำได้หมายรู้ ไม่คิด ก็มีจำได้หมายรู้ ผัสสะทางตานะลองสังเกต สมมติชื่อว่าเป็นดอกบัวอย่างเงี้ยหรือว่า ดอกไม้อะไรก็แล้วแต่ มีผัสสะทางตาคือมองปุ๊บเราก็ไม่ต้องใส่ชื่อว่ามันดอกอะไรชื่ออะไรแบบไหนอะไรเรียกว่าอะไรแต่มันมีความหมายรู้เลยว่า นี่คือดอกไม้หรือดอกบัว แล้วก็จะมีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้น หรือเฉยๆเกิดขึ้น แล้วก็หายไปลองสังเกตดู ทุกสิ่งนะเป็นความไม่เที่ยงหมดเลย เริ่มที่อายตนะของเริ่มที่ตัวเราเองนะ คืออายตนะทั้งภายในและภายนอกนี่ ถ้าเราได้ฝึกรู้เรียนรู้ดูอยู่ทุกวัน บ่อยๆบ่อยๆวันแล้ววันเล่า1 วัน 2 วัน เป็นเดือนเป็นปี5 ปี 10 ปี เรามั่นใจในเส้นทางหรือข้อปฏิบัติหรือวิธีปฏิบัติอันเนี้ย พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความสบายแก่การบรรลุนิพพานเราใส่ใจไว้เรื่อยๆ มันก็คือจะให้เห็นจะได้เห็นบ่อยๆถึงความไม่เที่ยงแปรผันของทุกสิ่ง ทั้งรูปเวทนานะก็คือ เรียกว่าเวทนาเกิดขึ้นจาก อายตนะสัมผัสแล้วเนี่ย สัญญาคือความจำได้หมายรู้ที่เป็นมโนสัมผัส ธรรมารมณ์ทั้งหลายไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเสมอ นะ ทั้งหมดเนี่ยอยู่เรื่อยๆบ่อยๆก็จะเกิดความเบื่อหน่าย พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรลองสังเกตทุกอย่างเราแต่ละวันเนี่ยเราดูอะไรอยู่บ่อยๆนอกจากว่าถ้าเรามีการติดใจพอใจหรือว่ามีตัณหาเราก็จะเสพอยู่นั่นแหละไม่รู้สึกจะเบื่อหน่ายหรอก แต่ถ้าเราเห็นจริงๆถูกต้องตรงๆด้วยการรู้สึกตัวทั่วพร้อมไว้บ่อยๆนะ หรือตั้งรู้ที่ลมหายใจความรู้สึกตัวรู้อย่างซื่อๆตรงๆเหมือนที่พระอาจารย์แนะนำ รู้ตรงๆลงไป อย่ามีหวั่นไหวไปชอบใจไม่ชอบใจหรือจัดแจงเปรียบเทียบหรือว่า หวั่นไหวกับมันไปในเรื่องของความพอใจไม่พอใจหรือนึกคิดปรุงแต่งไปมุมอื่นลืมความรู้สึกตัวลืมลมหายใจ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องก็จะทำให้ไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปเรื่อยๆถึงจะวันแล้ววันเล่าก็ตามก็จะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายสักที แต่ทุกคนก็จะมีเหมือนกันมีรู้สึกบ้างไม่รู้สึกบ้างนะใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะลืมหลงกับรู้สึกตัวมันก็มีเป็นคู่ๆอยู่ธรรมะฝ่ายที่มีสติก็มีสติก็ไม่เที่ยงนะเกิดดับอยู่เสมอ ธรรมะทั้งหลายมันมีแต่ความ ไม่เที่ยงแปรผันสลายไปทรงไว้ไม่ได้รักษาไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากเหตุเมื่อเหตุหมดผลก็หมด นั่นเองเมื่อเหตุเกิดอีกมันก็เกิดอีกนะไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราสัมผัสกระทบอยู่ทั้งทุกวัน เดี๋ยวสิ่งนั้นเดี๋ยวอย่างนั้นทางหูบ้างทางตาบ้างทางใจบ้างกระทบทางตาแล้วก็มาทางใจเดี๋ยวก็ไปทางกายบ้างนึกถึงความเจ็บปวดของกายบ้างพอใจไม่พอใจทุกสิ่งสลับไปสลับมา เกิดขึ้นแปรผันซ้ำเรื่อยๆเรื่อย มีอยู่แล้วมีมานานแล้วแต่เราไม่เคยสนใจใส่ใจถ้าเราจะใส่ใจโดยแยบคายนะ โดยการมีสติตั้งอยู่กับความรู้สึกตัวหรืออยู่กับลมหายใจก็จะเห็นทุกสิ่งมันชัดอุปมาเหมือนกับว่าเรายืนอยู่กับที่ด้วยตั้งใจไว้ที่จะ ดูสิ่งทั้งหลายมันก็จะเห็นสิ่งทั้งหลายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงให้ดู ให้ได้รู้ให้ได้เห็นอยู่ตลอดนะ แต่ถ้าไม่ใส่ใจมันก็เกิดดับตามภาษาของมัน ถึงเราจะใส่ใจไม่ใส่ใจมันก็เป็นไปตามวิถีจากเหตุนะเหตุหมดผลก็หมด แต่จะมีกำไรแต่เมื่อเราตั้งใจใส่ใจดูและเห็นความไม่เที่ยงของธรรมชาติทั้งหลาย ประโยชน์อะไรกับการเห็นความไม่เที่ยงบ้างใครก็รู้เข้าใจไหม ประโยชน์เพื่อความเห็นบ่อยๆแล้วจะคลายจากความยึดถือว่า นั้นเป็นเรานั่นเป็นของเราเป็นของที่เราชอบเป็นของที่เราพอใจมันจะอยู่กับเรานานมันจะอยู่กับเราต่อไปหรือพยายามรักษานั่นเอง ถ้าเราออกจากความยึดถืออย่างเหล่านั้นได้ ความเบาสบายทางกายและทางจิตก็จะเกิดขึ้น เพราะความทุกข์ความหนักมันจะเกิดจากความ ยึดถือพอใจว่าเป็นเราของเรา ทั้งที่เราเห็นทั้งที่เราคิดทั้งบุคคลสิ่งของ ความคิดทั้งหลายนะ ทั้งที่เป็นนามธรรมทุกสิ่งเลย เพลินไปก็เรียกว่าความยึดถือแหละพระพุทธเจ้าบอกว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งขณะนั้นผัสสะขณะนั้นนั่นเอง ถ้าเห็นถ้าทรงตัวอยู่ที่ความรู้สึกตัวหรืออยู่ที่ลมหายใจแบบซื่อๆก็จะเห็นว่า ทุกสิ่งแปรผันสลายไป เมื่อเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆวันแล้ววันเล่า ได้บ้างไม่ได้บ้างโยนิโสได้บ้างโยนิโสไม่ได้บ้างเพราะยังมีความหลงอยู่ความ ราคะบางโทสะมันเข้ามาแทรกอยู่เรื่อยๆทั้งทุกๆอายตนะ อย่างนี้ถ้าว่าเราลืมที่จะมารู้สึกตัวตั้งมั่นหรือมีสัมมาสมาธิอยู่กับความรู้สึกตัวหรือกับลมหายใจ ถ้าลืมตรงนี้มันก็จะกันไหลไป วันคืนที่ล่วงเลยไปก็ สูญเปล่า หัดกลับมาใส่ใจ วันละน้อยหนึ่งก็ยังดี สักเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวต่อไปก็ทำให้เยอะขึ้นเยอะขึ้น ขณะที่เรากินข้าวขณะที่เราฟังหรือขณะที่เราอยู่กับ หมู่ญาติหมู่เพื่อนหรือว่า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย มันจะมีการมีผัสสะทางใจหรือความนึกคิดเกิดขึ้น ให้สังเกตดูมันอยู่ไม่นานหรอก ดูบ่อยๆรักษาศีลไว้ว่าเราจะไม่ทะลุออกไปทางปากหรือการกระทำ เพื่อไม่ให้มีวิปฏิสารในภายหลัง แล้วเรามาจัดการมาดูทางใจ อ๋อใจเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ พอใจบ้างไม่พอใจบ้างแล้วก็เห็นว่าอ๋อมันมีแล้วมันหมดเดี๋ยวสิ่งนั้นก็มีเดี๋ยวสิ่งก็มีเข้ามาแทรก คิดอยู่อ้าวได้ยินแทรกเข้ามา ได้ยินปุ๊บอ้าวมีคิดอีกแล้ว เห็นปุ๊บเอาคิด อันเดียวใจมีได้ยินอีกแล้วสลับไปสลับมา ให้สังเกตใส่ใจเราเนี้ยไว้บ่อยๆบ่อยๆนะทีละน้อยทีละน้อยวันแล้ววันเล่า เป็นปีเป็นเดือนก็จะเห็นเองว่าอ๋อเราจะมี ความรู้สึกที่แบบว่า เห็นธรรมชาติทั้งหลายมันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงและคลายจากความยึดถือ และความพอดีจะเกิดขึ้น ความทรงตัวของความรู้ของใจมันก็จะเกิดขึ้นและกว้างขวางขึ้น มันเหมือนกับว่าเข้าได้กับธรรมชาติทั้งหลายแล้วก็ ความที่มันจะมีปฏิฆะหรือความที่มี มานะในใจก็จะ ลดลงนะ อันนี้จะ รู้ได้ถ้าหากเป็นผู้ปฏิบัติมันก็จะเข้าใจได้มากขึ้นธรรมะจึงเป็นปัจจัตตัง กับทุกคนกับผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ขอให้ทุกคนนำไปใส่ใจปฏิบัติก็จะเข้าใจด้วยตัวเองนะเพราะทุกคนมีตามีหูจมูกลิ้นกายและใจด้วยกันทุกคน ถ้าเราใส่ใจปฏิบัติอย่างนี้นี่คือปฏิปทาที่ง่ายนะสัปปายะแปลว่าง่ายสบายแก่การบรรลุนิพพาน ทุกคนหวังนิพพานไหม หวังปะใจลอยไปไหนวันเนี้ย หลวงแม่พูดคนเดียวมีแต่หลับปะ ใส่ใจบ้างไหมเอาญาติโยมตอบอ่ะ หวังนิพพานกันหรือเปล่า หวังนะมันจะมีหนทางที่บอกว่าที่เราเข้าใจได้แต่ละวันแต่ละวันพระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิปทาคือข้อปฏิบัติอันเป็นสัปปายะคือสบายแก่การบรรลุนิพพานเพราะว่าเราเสพกับมันอยู่ตลอดอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจของตัวเองอยู่ทุกวันจริงไหม ถ้าเรามาใส่ใจเหมือนกับว่าเราลงสนามรบทุกวันเลย เราได้ฝึก ที่จะไปตามข้าศึกบ้าง ต่อสู้กับข้าศึกบ้างเข้มแข็งมากขึ้นก็จะไม่ไปตามข้าศึกตั้งตัวเป็นผู้ที่มีกำลังมีเป็นผู้ที่จะจัดการกับข้าศึกได้ทั้งหลายที่เรียกว่า ผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่จะไม่เกิดให้เกิดเวทนาไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปทานภพชาติการเกิดก็จะสั้นลงนั่นลงนะ ถ้าหากว่าใครปรารถนาที่จะบรรลุนิพพานแบบ อย่างง่ายดังไวแล้วก็ปฏิบัติตามคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าจากพระสูตรนี้ก็ได้นะนี่คือพระสูตรที่หนึ่งนะ พระสูตรที่สองท่านก็จะแสดงแบบนี้แหละแต่ในเรื่องของความทุกข์ ในพระสูตรนี้คือความไม่เที่ยงเรามองเห็นถึงความไม่แน่นอนของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทั้งผัสสะทั้งเวทนาทั้งหลาย พระสูตรอื่นๆท่านก็บอกว่าให้ดูในแง่ของความทุกข์คือความแปรผันแล้วก็พระสูตรอีกพระสูตรที่3ก็จะเป็นเรื่องของความเป็นอนัตตาแล้วมันก็สลายไปนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่สลายไป อนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือมันก็คือขันธ์ทั้งห้านี่เอง ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี้แยกออกมาแล้วก็คืออายตนะนี่เอง มองในมุมของอายตนะ หรือพิจารณาสติปัฏฐานสี่ในแง่ของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็จะเป็นเรื่องของอายตนะ12นะ นี่ก็คือข้อปฏิบัติวิธีปฏิบัติที่พระพุทธเจ้ารับรองไว้ว่าเป็นวิธีการที่ง่ายสบายและบรรลุนิพพานได้นั่นเองนะ ธรรมะที่นำมาแสดงวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสาธมิกและญาติโยมบ้างไม่มากก็น้อยนะด้วยกำลังสติปัญญา ที่ มีไม่มาก ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนำไปประพฤติปฏิบัติให้เห็นผลรู้แจ้งตามคำของพระศาสดา ได้โดยง่ายได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากทุกคนทุกท่านเทอญให้เจริญพร